ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอาหวัดดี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 
ที่มื้อนี้สิมาหยังมื้อนี้สิมาแจ้งข่าวบ่
เอา
บอกพี่น้องนะ
มาหยังมาเอาข่าวนะมาหยัง
มาแจ้งข่าวว่า
แจ้งข่าวตัวมันเฮ็ดเลขผิด
ตะตองวดอันผิดแมันบ่
เออบาดนี้ เอาไม่ตัวมันเฮ็ดเลขผิด
มันบวกผิดเนาะ
บวกเลขผิด
ครับผม อ่ะมาเริ่มต้นกันได้พี่น้อง FC
ใช้กันนะตัวที่แล้ว
ตัวที่เอาตัวที่เรามาไปเบิ่งนำแมันบ่
เออก็บ่มันเฮ็ดผิดก็ มัน ได้ตัวใด
จังว่าไม่จังว่าเอามันลงมานำเหรอไม่ FC เบิ่งนั่นน่ะ
แต่ว่าก็นี่มีอยู่นี่
ครับ
บาดนี้ลงไว้บ่เอาเลยนะ
อืม
คือมันสิเข้าตัวเพชรซะบ่นี่ บ่เป็นนะ
ครับผม
บ่เอาไม่ FC เบิ่งนำ เอาไม่ FC เบิ่งนำตัวก็สันสิว่าแจ้งข่าว นี่อันนี้ให้ต้องวดนี่
เออนาน
เอาให้ FC เบิ่งว่างไว้รอดนั่นนะ
เจ้เอา
อันนี้เราให้ต้องวดน่ะ
ว่างหันบ่นี่
แม่นแต่ต่อกับมาแต่ต่องวดก็พอสักให้ตัวนี้ให้สุดเต็มแหม
สุดเต็ม เบิ่งหลักสิบมันอยู่แต่หลักหน่วยมันผิด
หลักหน่วยผิดแม่นบ่
เพราะว่า มันเอาเกียรไปบวกมันได้8กับ ได้2กับ8บาดนี้บ่มีจักตัว
ซ่องน้ำประหัดเฉยเว้ย
2กับ8บ่มีจักตัวเลยบาดนี้ หายตับ
นั่นเห็นบ่
แต่ตัวนี้เข้าอยู่
ต้องห่วงลูกน้องเพิ่นเสิร์ช
1 5
แต่หลักสิบถือกันบ่
แม่น
แม่นบ่ ลูกน้องเจ้าอ่ะอยู่ ตัวอยู่นำกันกลางคืนก็อยู่นำกันอยู่
หลักสิบล่างนี่ถือ
หลักหน่วยบาดนี้0 1 3 4 7หน่วยล่าง2 3 2 3 4 6 7 8
แก้ใช้ไปแล้วเงินบอลนี่
บ่
หน่วย2หน่วยมาซน3 4 7 3 4 7เขาดับให้
ครับผม
ดับเจ็ดบ่
เขาดับอัน4ดับเองเจ้าของดับเอง4
ครับ
ดับเจ็ดดับสี่ บาดนี้เอาจริงไปจับคู่ใส่อันพุ่นบาดนี้
แมน
อันนี้คือทดสอบอันนี้น้ำจิ้ม
ทดสอบเบิ่งเด้อ บัดนี้มาแล้วมาแล้วของจริงมาแล้ว1
บาดนี้ของจริงบาดนี้
5
มีหอดของจริงของอันของปลอม
6 7
ของปลอมก็มีของจริงก็มี
9
บาดนี้ของจริงว่าซั่นเพิ่นว่า
ล่าง
ครับวันนี้ของจริงมันวะ
ของจริง
0 1
จัดกับจัดสูตรนี้เห็นบ่พอซักบัดนี้
3แมน3 4 7หน่วยล่างหน่วย2หน่วย หน่วย2หน่วยเจอ2 3 2 3 4 6 7 8หน่วยล่าง โซนกันที่3 4 7 3 4 7ตัดตัด
ตัด
ตัด <coughs> แต่ว่าก็เอา
ล่างนี่4กับ7บ่มีตัวนี้
4กับ7บ่มีมีอยู่4กับ7แต่ อันนี้เขาดับเขาว่ามันดี
มีแล้วตัด
แต่ว่าอยู่นี่มันก็ตัดแล้วนี่บาดนี้ <coughs> บาดนี้ปลากบปลากบ เด่นล่าง
กับเด่นล่าง
เด่นล่างตัวใดล่ะ
เด่นล่าง เด่นมาแล้วเด่นมาแล้ว25ตัว เพราะว่าเฮ็ดนี่มันสิ25ตัวนี่ <coughs> แต่ว่าเด่นมาแล้วจับคู่มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว50 53 50 53 60 63 7 0 7 3 9 0 9 1 9 3 9 7 โอ้โห9 7 งวดที่แล้ว บาดนี้เอา0 3 9เอามาดึงล่าง 0 3 9มาดึงล่าง
เน้น
ตัวแน่น
หลาย4คู่ต้น
เน้นสี่คู่
เน้น4 คู่ต้น
เน้นสี่คู่ สามคู่แห้ง สามคู่แห้ง แน่น ตัวนี้บ่มีอยู่ในนี่แต่ว่าเขียนลงใส่อยู่1 7ก็มีงวดที่แล้ว1 2 5 ติดล่าง
ติดล่าง
ตัด ตัด
เขาเป็นข้อยาจุด
เดือดตัวหนึ่งมี
บ่แม่นตัดจังซั่นนี่นี่
ว่ายี
นี่นี่นี่ตัด
ก็ว่าสิสูบอยู่ยันภาษาคนเมาก็เลยบ่สูบเลยอดไว้ซั่นเด้อ
125 125ตัดบาดนี้
ตามธรรมดาจริงอยู่อีบ่สูบเนาะ
บาดนี้อยู่นี่
ยันภาษาคนเมา
บ่ตัด
อยู่นี่ก็ตัด039ก็ตัด
ก็ 039บ่ตัด
อันนี้เด่นล่างนะวันนี้
ตัด แมนเด่นล่าง
ล่าง
เฮ็ดอันนี้ก็ว่าเป็นหยังคันเมาอันนั้นควร
เด่นล่างจังสั่น
เออ
สรุป
อยู่ได้ จังน้อยแต่เสิร์ช
เด่นล่างจับคู่เลยพี่น้องที่
ก็จะเอาทางนี้ ทางนี้ก็พอดี
คัดตัวเน้น53
53 63 73 93
63 73 93คัดตัวเน้นเดี๋ยวพี่น้องที่
บนจักสิเป็นบ่เป็น
เอ้าแต่มื้อหนึ่งมันยังเข้าบนล่างอะเด้อ
เอาแม่นนะ
วังหันสอง
ก็ต้องเข้าบนล่างก่อนเนาะ
แม่นแน่
สองกับ้เจ็ด
เขาบนล่างแต่มื้อนึง
สองกับเจ็ดหลักสิบ
แม่นเด้ อ
เขาทั้งบุทั้งสิบทั้งหน่วยเนาะ
ครับ
ที่นี่ที่นี่ได้มันได้
เอาแม่นแน่ เอาบ่แม่นไปเสือกัน
มันดังสถานีเพิ่นเด้อ
เข้าทั้งหมดทั้งล่างเข้าตรงๆได้งวดที่แล้ว
ศูนย์ตัวเดียว
ยังมีหลักฐานยังมีลายมือภาษาก็เล่นเห็นบ่เอา
มันสิเปลี่ยนให้บ่ศูนย์ตัวเดียว
เบิ่งอยู่บ่
วันนี้ศูนย์ตัวเดียว
เห็นบ่
10หน่วย
แม่บ่มันสิบหน่วย
วิ่งศูนย์ตัวเดียว
10หลักสิบบนวิ่งศูนย์ตัวเดียว
40 บนเอา10 บนวิ่งศูนย์
06
เออแม่นเอา
07
มันนี่เข้ากันบ่พอเอามาเบิ่งใส่กัน
08
โอ้
เชี่ยเลย
09
เบิ่งดูตรงกันบ่พ่อ ตรงของพ่อศักดิ์บ่
ตุ่มกันพอเนาะ
ล่าง50ของพ่อศักดิ์โอ้ยอันนี้ตรงโอ้ย05 50กลับกั้น
เอานั่นเอง เอ ย เอามาแต่ใส่น่ะ
โอ้ยตรงกันตัวหั่น
โอ้เลขครับมาถึงแต่สีได้ผุนเด้อนี่
บ่ของเก่าคนติ
ใช่กันนะพ่อเกี่ยว
เฮ้ยมันเป็นนั่น
FC เบิ่ง ตรงกันกับของพ่อศักดิ์เลย
มาแต่ทำเรื่องจันทร์เด้อ
เด่นบน
มียางละคู่นะมียางละคู่
0 06 07 นะครับพี่น้องซี
โอ้พี่น้อง มาเบิ่งเลขก็มาเบิ่งเลขมีที่มาใช่ล่ะ
เท่โอ้ยอายะ
เลขมีที่มา5305 บน 53ล่าง05เอาพี่น้องเลขฝากเด้อพี่น้องเด้อตรงของพ่อศักดิ์เด้อนี่50
ล่างล่าง
05ล่าง05บน
ศูนย์ศูนย์ไม่มีสิบ
53เลขฝากเลขมีที่มาเด้อพี่น้องเด้อ
ศูนย์ไม่มีสิบ
เพิ่นเขียนใส่นี่ล่ะหัวไก่โจนนี่
อ่า
โอ้
ศูนย์ไม่มีสิบ
ตรงของพ่อศักดิ์ของพ่อศักดิ์โอเคแล้ว
มันจะเป็น50ทันที
53 53เพิ่นมีอยู่ตัวนี่
53พ่อศักดิ์ก็มีแล้วนี่
ตัวจริงเพิ่นจำตัวหัน
ตรงกันเว้ยแต่ว่า
บ่เด่นบ่เด่นบ่เด่น
5005มันเป็นตัวกลับกัน
เออ
บ่เด่นพี่ทุ่มมันเด่น
เล่นระยะดอกตุ้ม
สามตัวสามตัว
บ่เด่นบ่เด่นก็อย่าเห็นบ่ ขั้นว่าบ่เด่นขั้นว่าบ่เด่นอัน78
เนาะ
มันก็มาตัวบ่เด่นสัน78นี่
บักสุบักเก้าสิบักเก้าหนึ่ง
มันบ่ได้ขีดนี่ล่ะนี่
เห็นบ่บักเก้าหนึ่งหันเห็นว่ามันบ่เด่น
อันพ่อศักดิ์ บ่ได้เน้นให้นี่
เพียงแต่ขาโตนี่นี้น่ะมันซุ่มบ่ได้เน้นซุ่มนี่
พี่ตัวพ่อศักดิ์เน้นน่ะนะคือล่างพ่อศักดิ์ยังเน้นไปเน้น81พุ่นเน้นว่านี่อันนี้ล่างน่ะนะ
บ่เน้นตัวมันเน้นตัวบ่เน้นมาเลย
มีแต่มามีแต่เข้าตัวบ่เน้นเนี่ยน่ะ
ยันเสียกิโล จักไข้จักป่วย
วันนี้บน
บ่ เบิ่งกันนะพ่อเพชรแล้วมาใหม่โล
ล่างเดือนตัวใดของสักเด็กวิ่ง
ฮะเลข
เลขวิ่งยังบ่ให้อยู่เลขวิ่ง
วิ่งยังบ่ให้
วิ่งบนวิ่งล่างบ่ให้
แต่ว่านี่มันล่าง
ครับเห็นจุดได้ที่สามครับ
นี่เด็กที่สามนี่เด็ก
ครับผม เดือนที่สาม
อัน
เอาล่างวิ่งบนวิ่ง3บ่
แม่นโอ้ล่างนี่
ล่างวิ่ง3
บนวิ่งศูนย์
ใส่บน
เด้
นี่
อันนี้บน
ศูนย์หลักสิบนะ บาทนี่อัน ว่างหัน
ล่างวิ่ง3ก็เขียนเลข3ใส่ในภาษานี่ นี่เขียนใส่ท้ายนี่ก็ได้นี่ นี่ใส่ท้ายนี่ ก็สัน FC ก็บ่รู้แล้วเนาะที่อันที่ว่าปากก็ซื้อก็บ่ได้แล้ว
ปากซื่อๆบ่ได้เลยติ
ต้องมีหลักฐานให้เบิ่ง
วิ่ง
เดี๋ยวสิหาว่าพ่อศักดิ์บ่แน่
วิ่งสามล่าง
นั่น
เอาอยู่
บนนี่วิ่งศูนย์นี่เห็นแล้วนี่บน
วิ่งศูนย์ วิ่งศูนย์หลักสิบนี่วิ่งสามหน่วยพร้อม
เอาไป โอ้ยว่าวิ่งกับบ่อย <laughs> แม่นสิมาหน่วยมาบนมันก็ได้หมดพ่อศักดิ์ได้หมดเด้อล่ะ
<coughs> วิ่งหน่วยหลักสิบตัดเหรอ อันวังหันเนาะวังหันมันเป็นจังซี่ตัวนี้นี่หลักฐานมันมีอยู่นี่
ประจำ
งวดที่แล้ว
กันยายน2566
หลักฐานก็มีเก็บไว้อยู่เนาะโอ้
เด่นล่าง3นะครับเลขวิ่งนะครับจับคู่ก็มี
อันขั้นซุ่มตัวใหญ่บัดอันขั้นซุ่มตัวใหญ่บัดมันก็ตัวน้อย
73 93
ตัวหนังสือพ่อศักดิ์ตัวน้อยพอ
ล่างนะครับส่วนบนเด่นศูนย์กันนะครับ
หนึ่ง
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไหมพี่น้อง ตัวหนังสือพ่อศักดิ์มันตัวน้อย แอดอ่านขีดทวนได้อพี่น้องเด้อ บนวิ่งบนวิ่งศูนย์ บนวิ่งศูนย์บนอยู่หลักสิบได้อพี่น้องบนวิ่งศูนย์อยู่หลักสิบพร้อม ส่วนจับคู่บนก็06 07 08 09พ่อศักดิ์เน้นให้09ตัวเดียวหางเดียวได้อพี่น้องเม็ดเดียวแข็งๆเน้นที่09หางเดียวเม็ดเดียวอันนี้คือบนนะพี่น้องบนตรงๆบ่ต้องกลับ คือยังว่าวิ่งศูนย์ วิ่งศูนย์บนหลักสิบพร้อมพี่น้องหลักสิบ ส่วนล่าง นะ มันหลาย สุดหน้ากระดาษ ส่วนล่างวิ่ง3นะพี่น้องล่างวิ่ง3หลักหน่วย3เป็นหลักหน่วยว่าซั่น ล่างวิ่ง3จับคู่ก็มี50 53 60 63 70 73 90 91 93 7 เอ้ย97 93 97แล้วก็17ได้พี่น้องนี่17นี่ มันล่นจอ17แต่พ่อศักดิ์ก็เน้นให้แค่4คู่ อ๋อ ส่วนตัวเน้นก็มี53ยังอยากอ่อนอยู่เนาะพี่น้อง ตัวเน้นคักๆนี่ก็คือ63 73 93นะพี่น้อง53นี่ยังอ่อนอยู่ว่าซั่น ส่วนเลขวิ่งนี่ก็ให้วิ่งที่3 3หลักหน่วยนี่53 63 73 93นี่ตัวเน้นได้พี่น้องเด้อ ตัวล่างสุดนี่คือ17ได้พี่น้อง เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม
เปลี่ยน เหี่ยว
ผู้ใด
ไอติม
มักกระจัดขัดกระพานตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ก็ขอให้โชคๆมันๆเรื่อยๆแห่งสู่ผู้สุขคน
แปะใส่ตรง
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม